นะครับเป็นผู้นำมันก็แบบหนึ่งเวลาเป็นผู้เสียเปรียบมันก็นะครับก็ประเด็นปัญหาเดียวกันละแต่มันก็หนักหนาอยู่พอสมควรนะครับก็ต้องมีเรื่องของการที่ต้องแก้ไขหลายอย่างครับ ครับมีเพิ่มเติมไหมครับ
วันก่อนฟังในรายการของ Off Day นะฮะที่ท่านสมชายไปออกนะครับผม ไอ้ PFP เนี่ยฮะที่บอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีอะไรขึ้นมาครั้งใหญ่ไม่ทราบผมจำผิดหรือเปล่านะฮะแต่ดูแล้วมันก็รายได้มันก็ 20-30 ล้านมันก็น่าจะมีศักยภาพอะไรที่มากกว่านี้ฮะ
ครับ
เดี๋ยวจะรบกวนช่วยขยายความอะไรให้นิดนึงแล้วกันนะครับอยากรู้ว่ามันโอกาสโตของไอ้บริษัทย่อยตัวนี้มันมีแค่ไหนครับผม
ถ้าเทียบกับวันที่ไปชี้แจงที่Opportunity Day ยังไม่มีอะไร เปลี่ยนแปลงที่สำคัญครับนะครับแต่ว่าทาง ทีมงานก็ยัง ทำเรื่องนี้อยู่อย่างต่อเนื่องนะฮะ อย่างที่ผมได้เรียนในวันนั้นน่ะคงจะต้องขอใช้เวลาดูตรงนี้อีกสัก ไม่ยาวหรอกฮะถ้าภายในสิ้นปีนี้ ไม่ได้ผลอะไรจริงๆก็คงจะต้อง นะเหมือนกับที่คุณถามนะฮะจะถอดใจหรือยังเนี่ย นะฮะ แต่ตอนนี้ยังไม่ถอดใจเช่นกัน นะครับ
แล้วก็ของพานทะเลเนี่ยฮะวันก่อนที่บอกว่า สินค้านี่คือจะจากบริษัทพานทะเลเลยแล้วก็ใส่รถของเขาเองใช่ไหมครับรถแช่แข็ง
ใช่ครับ
แล้วก็ไปส่งที่จุดขายเลย
ใช่ครับ
ของเรานี้ได้เปอร์เซ็นต์กันตรงไหนอะฮะ
ก็คือจากการ take order แล้วก็จากการเก็บเงิน ครับ
อ๋อ
คือการทำงานร่วมกันในลักษณะที่ใครถนัดทำอะไรเนี่ย ผมว่านับวันแต่จะ มีความสำคัญมากขึ้นนะการที่เรา รับจัดจำหน่ายแล้วเราก็ไปสร้าง หน่วยรถขึ้นมาลงทุนนะฮะ ซ้ำซ้อนกับเขาเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมเราก็เลยมีการตกลงกับเขาว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย ส่วนของการ ซื้อสินค้าหรือรับสินค้ารับออเดอร์มาเนี่ยเราเป็นคนทำให้ เขาเองก็เป็นคนทำเรื่อง physical distribution ก็คือ ส่งสินค้าอย่างเดียว นะฮะ ซึ่งเขาก็มีสายส่งของเขาอยู่แล้ว
คือเราเป็นคนชี้เป้าอย่างเดียวแล้วก็เก็บเงิน
คือเรื่องนี้อย่างนี้นะครับคือ เราแน่นอนไม่ได้ไปรับทำงานสเปะสปะเล็กๆน้อยๆทั่วไปเพราะว่าเราก็มีทรัพยากรมีเวลาที่นะฮะที่จำกัดอยู่ เรื่องนี้เนี่ยเรามองว่า จุดเริ่มต้นเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์นะครับทางธุรกิจกันเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเพียงก้าวแรกเท่านั้นเองนะครับซึ่งทั้งสองฝ่ายก็ทราบเรื่องนี้นะครับเราก็หวังว่านะครับเราจะก้าวไป สู่ก้าวที่2ที่3ที่4ได้ในอนาคตเรามองว่าผู้ผลิตรายนี้เนี่ยเป็นผู้ผลิตที่มี ศักยภาพนะครับสินค้าก็มีศักยภาพ ที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีความมุ่งหวังว่าเราจะเดินหน้าไปกับเขาได้มากกว่านี้นะครับ เชิญครับ
ถามเรื่องปลาทูน่าหน่อยครับผม คือตอนนี้สถานการณ์มันเป็นยังไงบ้างครับแล้วก็ผมเข้าใจว่าส่วนหนึ่งเราจะจำหน่ายไปที่ยุโรปด้วยใช่ไหมครับ ถ้าแบ่งเป็นสัดส่วนนี่ ระหว่างญี่ปุ่นกับยุโรปนี่มากน้อยแค่ไหนครับผม
ปัจจุบันนี้ต้องเรียนว่า ยังคงอยู่ที่ญี่ปุ่นซะเยอะ นะครับน้ำหนักนี่น่าจะอยู่ประมาณ 70% ที่ยังไปที่ญี่ปุ่นอยู่ นะ เราออกนอกญี่ปุ่นก็คือไป EU บ้างไป ตะวันออกกลางบ้างเนี่ยนะประมาณ20กว่าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ถ้ามองในเรื่องของการกระจายความเสี่ยงเนี่ยก็ดูเสมือนว่าเราเอาความเสี่ยงเนี่ยไปถ่วงไว้อยู่ที่ญี่ปุ่น เยอะก็ซึ่งก็เป็นความจริง นะครับแต่ ในเรื่องนี้มันมีข้อดีมันมีที่มาของมันเพราะว่าตลาดญี่ปุ่น และโดยเฉพาะตลาดที่เราผลิตสินค้าส่งให้อยู่เนี่ยเป็นตลาดที่เรียกว่าอยู่ในระดับสูงพอสมควร High End พอสมควร นะครับ ก็จะมี margin และมีภูมิคุ้มกันต่อไอ้ความเปลี่ยนแปลงของนะครับระดับราคาของวัตถุดิบอะไรต่างๆเนี่ยอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะรักษาความสม่ำเสมอของมันเนี่ยได้ดีพอสมควรและกลับด้านกันก็เป็นเหตุที่การที่จะสร้างตลาด ใหม่ในตลาดอย่างเช่นยุโรปหรือสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็เป็นไปได้ช้าเพราะว่าเราก็ตั้งเป้าหมายว่าอยากจะได้ตลาดระดับ High End เช่นเดียวกันเราจะไม่ลงไปสู้ในตลาดที่มันมีการแข่งขันสูงและ margin ต่ำเพราะมันมีความเสี่ยงต่อความเคลื่อนไหวของราคาวัตถุดิบมากครับ
แล้วเข้าใจว่า70%ที่ญี่ปุ่นนี่คือรู้สึกจะเป็นบริษัทนิชิโมะอะไรนี่ใช่หรือเปล่าครับ
เป็นส่วนหนึ่งครับนิชิโมก็เป็น
อันนี้ตอนนี้ยังทำ อ๋อคือไม่ใช่ทั้งหมดใช่ไหมครับ
นิชิโมก็จะเป็นคู่ค้าสำคัญรายหนึ่งเท่านั้นเอง
ครับ
ครับ
แล้ว ไอ้ด้านปลาทูน่าเนี่ยครับเราต้องแบกรับต้นทุนอะไรบ้างครับเช่น เข้าใจว่าเขาจะสั่งผลิตมาปุ๊บแล้วก็ผลิตให้เขาตามออเดอร์เขาอย่างเงี้ยครับ แล้วต้นทุนเรา
ถ้าเป็นนิชิโมจะเป็นอย่างนี้ครับก็คือว่าเขาจะเป็นคนซื้อวัตถุดิบ นะฮะมาให้เรา เพราะฉะนั้นเรื่องของความผันผวนเกี่ยวกับราคาวัตถุดิบเนี่ยทางนิชิโมก็จะเป็นคนรับผิดชอบแต่ผู้เดียว นะครับ
พื้นฐานคือนิชิโมเนี่ยเป็นบริษัทอยู่ในวงการทางด้านประมงนะครับแล้วก็แหอวนมาเพราะฉะนั้นเนี่ยความเชี่ยวชาญก็อยู่ทางด้านวัตถุดิบนะครับแล้วเราคิดว่าเป็นข้อดีเพราะว่าเครือข่ายของเราในการจัดซื้อจัดหาวัตถุดิบเนี่ยเราก็มีมากไม่เท่าพร้อมกับเรื่องของความเสี่ยงเมื่อกี้ที่พูดถึงนะครับก็ ไม่ค่อยได้อยู่ที่เราเราอยู่ตรงส่วนที่เป็น value added มากกว่า ส่วนที่การถ่วงน้ำหนักของ ชื่อหนึ่งบริษัทนั้นเนี่ยจริงๆในภาพมันก็อาจจะไม่ได้ส่งภาพที่ชัดเจนเพราะจริงๆนิชิโม่เนี่ยก็ทำหน้าที่กระจายสินค้านะครับที่ได้ไปจากเราเนี่ยให้กับลูกค้าที่หลากหลาย นะครับ จะถ่วงน้ำหนักก็ลูกค้ารายใหญ่ที่สุดน่าจะเป็น Family Mart มั้ง ในญี่ปุ่นถ้าผมจำไม่ผิดหรืออยู่อันดับต้นๆอะไรเงี้ยนะ
จะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่น
ก็ตั้งแต่ทั้ง 7-Eleven Convenience Store แล้วสำหรับก็ยังมีส่วนหนึ่งเข้าไปสู่ผู้ไปแปรรูปเป็นพวกไอ้ lunch box เบนโตะอะไรต่างๆที่ท่านคงเคยคุ้นเคยนะครับก็มีการกระจาย ต่อในญี่ปุ่นเนี่ยที่ค่อนข้างจะหลากหลายพอสมควรครับ เชิญครับ
ไม่ทราบว่าทางบริษัทเนี่ยมีเป้าหมายในการเติบโตของกำไรในปีนี้หรืออีก3 ปีข้างหน้ายังไงครับ พอจะบอกเป็นตัวเลขได้ไหมครับ
<laughs> ผมแล้วกันจะได้เป็นเป้าหมายอาจารย์ <laughs> อย่างนี้ครับ ประการแรกเนี่ย การที่เราเป็นบริษัทจดทะเบียนนะครับเราก็มีกฎระเบียบของทางตลาดทรัพย์กลต.ในการที่จะเปิดเผยตัวเลขล่วงหน้านะครับแต่เป้าหมายในการดำเนินงานในการขยายตัวเนี่ยเราคงพูดกันได้นะครับส่วน อะไรที่ไปนำสู่การชี้นำว่าผลกำไรจะเป็นยังไงเนี่ยเราก็คง ไม่สามารถที่ จะเรียนท่านได้นะครับ ประการแรกเลยเนี่ย ในกลุ่มสินค้าอุตสาหกรรมที่เราทำธุรกิจอยู่นะครับอาหารแล้วก็มีของขบเคี้ยวเนี่ยนะครับในสถิติหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยอัตราการเจริญเติบโตโดยเฉลี่ยเนี่ยก็อยู่ในระดับประมาณ 10% บวกลบบ้างเราก็มีอัตราการเจริญเติบโตใกล้เคียงอย่างนั้นปีนี้อุตสาหกรรมก็คาดว่าการเจริญเติบโตก็คง ไม่แตกต่างจากส่วนนี้ไปนะครับการ ก็หมายถึงการเจริญเติบโตตามปกตินะครับในแง่ของ ด้านการส่งออกนะด้านส่งออกท่านคงติดตามข่าวอยู่นะครับโดยรวมของประเทศไทยก็ ปีนี้ก็คงคาดว่าจะมีอัตราการเจริญเติบโตถึงแม้ไตรมาสแรกบางอุตสาหกรรมนะครับรวมทั้งบางส่วนของอุตสาหกรรมของเราด้วยเนี่ยก็ถูกผลกระทบจากเรื่องน้ำท่วมอะไรกันไปก็ยังไม่มีอัตราการเจริญเติบโตนะครับที่เป็นที่น่าพอใจแต่ทั้งปีเนี่ยก็คาดว่าจะมีการเจริญเติบโตเรา